วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้นะจ๊ะ เราสิแกงหน่อไม้สู่กิน อันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ เราจะเอาไปต้มบัดทีนี้ เสร็จแล้วเนาะ เราจะมาต้มหน่อไม้เด้อ ก่อนสิต้มเราก็คั่วให้มันอ่อนก่อน ถ้าอยากให้มันอ่อนเราก็คั่วใส่เกลือ คั่วให้มันอ่อนก่อนจั่งต้ม คั่วไปสักพักหนึ่ง ก็สิอ่อนโพดรัว มันอ่อนแล้วเราก็เอาน้ำใส่ต้ม อ่อนแล้ว อ่อนดีดีอ่อนสวยรวยเลย แล้วนี่ก็สิเติมน้ำต้มให้มันจืดจั่งสิแกง คั่วอ่อนแล้วก็มาต้มบัดนี้ใส่อันนี้นำแป้งนัวให้มันจืดเร็วๆหน่อยหนึ่ง <laughs> สูตรข่อยเด้อสูตรข่อย ใส่แป้งนัวอ้าว ให้มันจืดก่อนเดี๋ยวสิผัดแกงเด้อจ้า ดีจ้า ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง ฮังหนู Channel มื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้เด้อจ้า ตำข้าวเบือกัน แกงหน่อไม้สด แล้วก็ กินเที่ยง กับข้าวเที่ยงวันหยุด <laughs> ใส่ตะไคร้นำ พริก หอมแดง เครื่องใส่ ใส่น้ำเดี๋ยวนะ น้ำเยอะนะ โอเค ไปตั้งไฟบัดนี้ฟาง ใส่ลงไปเลย ไข่อลอเอเล่ คนกันมันสิติดก้นหม้อ ปรุงกัน ใส่เกลือ แป้งนัว หลายบ่ ใส่น้ำปลาร้ากัน อืมปลาแดกนง อ่ะปิดฝาให้มันเดือดก่อนจะใส่ผัก ก่อน แกงผัก อิหยังก็เขาเอิ้นมังสวิรัติบ่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผัก ชะอมกับผัก อีตู่ใส่ อ่ะ มีเท่าใดใส่เบิดเสียดายมัน เอาไว้มันบ่ได้ใส่อีก บ่มีแนวสิเฮ็ดต่อมันสิเน่า อืมหอมห่วยห่วย หอมผัก สุกแล้วแกงหน่อไม้ เออได้ ครับเพิ่งเห็ด สุดยอด